แกะง่ายมากเลยเนาะ แล้วนี่เราต้องเอาไปต้มไปอะไรก่อนไหม
ไม่ต้มเราจะเอามาซอยแกะเปลือกออกแล้วเราจะซอยบางๆแล้วเราก็เอาไป
ทำกับข้าวได้เลยเหรอ
ทำแกงเลยจ้า
อ่อนมากเลยนะครับน่าจะกรอบมากเลยนะ
กรอบหวานหวานมากเลย
แล้วหวานด้วยใช่ไหมครับ โอ้โห
ไม่มีรสขมเลย
แล้วไม่มีเสี้ยนเลย
ไม่มีเสี้ยนเลย
ไม่เห็นเลยนะครับ
ไม่
ระหว่างนี้เดี๋ยวผู้จะตามพริก เอาเยอะไหมแม่หรือแล้วแต่ความเผ็ด
เลย จ้าแล้วแต่เราชอบเผ็ดหรือ
นี่ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับแล้วเราก็ตำ
ใส่เกลือไปก่อนตำ แล้วก็หอมแดง
หอมแดงลง
แล้วก็กระเทียมหน่อ
ครับ นี่อันนี้เดี๋ยวผู้ตำให้มันพอแหลกๆใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลงไปในแกงของเรา
จ้าจ้า
อย่างนี้มันต้องนานแค่ไหนครับต้มน้ำเนี่ย
อ๋อต้มให้หน่อมันจืดไปเลยอ่ะไม่ให้มีรสขมเลยอ่ะ
แต่คือไม่ต้องนานมาก
เราไม่ต้องนานมาก
เพราะว่ามันอ่อนอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
จ้า
นี่คือได้แล้วไหม
เริ่มได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไป
เริ่มได้แล้ว เราก็จะใส่เครื่องที่เราตำไว้เนี่ยลงไปเลยนะฮะ
เป็นแกงหน่อไม้แบบบ้านๆที่ชาวลื้อชอบทำกัน
ครับ น่าจะอร่อยอ่ะแค่แบบตัว หน่อไม้ที่เราไปเก็บมาก็รู้แล้วว่ามันน่าจะกรอบมาก
จ้า
ตอนนี้ต้มไปน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมใช่ไหมแม่
จ้า จ้าเดี๋ยวแม่จะชิมตัวหน่อดูเนาะ
อุ้ยเสียงกรอบมากเลยอ่ะ
กรอบกรอบ
ได้ไหมครับ
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> โอ้ลืมบอกอ่ะอร่อยเกิน
อ๋อ เดี๋ยวให้อันงั้นเราใส่ปลาเลยเนาะ
ได้เลยนี่
เพราะว่าปลามันก็สุกแล้วเพราะว่าเราเผาแล้ว
ครับ นี่พอใส่ปลาดุกไปสักพักหนึ่งให้เขาแบบดูดซึมน้ำเนี่ยนะ
เออ เออ ใช่ใช่
แล้วก็จะใส่ ผัก
ชะอมจะผักชะอมก่อน
ครับ
มันจะเข้ากับแกงหน่อมากเลยแล้วเราก็ตามด้วยผักใบชะพูเนาะกับ
ครับ
ผักแมงลักใส่พร้อมเดียวกันเลยลูก
ได้เลยครับ
อันนี้แล้วก็
นี่ โหมันจะต้องหอมทั้งชะพูใบแมงลักแล้วก็ชะอม
หอมเลย ก็ จ้า
นัวมากเลย
ตอนสุดท้ายแล้วใส่น้ำปูเลย
เฮ้ย
เนี่ย
ก็เสร็จเรียบร้อยเลย่
ใช่ใช
กับเมนูที่ชื่อว่า
แกงหน่อใส่น้ำปู
ถ้าภาษาไทยลื้อ เอาสำเนียงเลย
แกง แกงหน่อใส่น้ำปูเจ้า
แกงหน่อใส่น้ำปูเจ้า
<laughs>
นี่หน่อนางดินหั่นบางๆกรอบๆมาเลยเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
ชิมดู กับใบขิงด้วยนะ
อะไรเปล่า
ต้องกินกับนี้เหรอ
ลองชิม กินกับอันเนี้ย
อ๋อ
รสชาติเป็นไงมั่งลูก
ล้ำล้ำ
ล้ำล้ำล้ำ
ล้ำขนาด
ล้ำขนาด
ล้ำ
แกงหน่ออร่อยมากเลยนะครับ
จ้ะ
จะมีเหมือนจะมีขม บางๆนิด
เป็นรสชาติของหน่อเนาะ
จ้ะ
ๆนะให้พอได้แบบตัดกับความเค็มๆหน่อยของตัวน้ำแกงนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วกลิ่นน้ำปูนี่ หอม
หอม
นัวมากเลยหน่อนางดินแล้วเนี่ยกรอบมากแล้วมีหวานด้วย
จ้ะ
แล้วมีขมปลายๆอร่อยมากเลยนะครับพอเอามาแกงแบบนี้นะฮะ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ